哎，个那我妈我他面没样啊，爷爷那老还，对哈罗腾个他那别别的面没样啊，也个巴郎啊爷爷。ติดที่ห้าขอบนะครับ สามร้อย L โหน้ำหนักเยอะนะครับโอ้โหดู โอ้ไปแบบนิ่มๆครับโอ้โหทักษะพี่แกดีจริงๆนะครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับคิวที่หนึ่งร้อยสิบกับคิวที่ยี่สิบแปดนะครับ โอ้โห พี่แกทำได้สวยเลยนะครับ ไปแล้วครับโอ้โหเกือบ โอ้โห ดูครับโอ้โห ไปแล้วครับ โอ้ <laughs> คิวที่หนึ่งหกสี่ครับคิวที่หนึ่งหกสี่แล้วคิวที่แปดสิบก็มาแล้วนะครับ ส่งมาจาก ร่มเย็นเอนดูโรนะครับคิวที่แปดสิบโอ้โหดูดูดูหัว ยกหัวครับ ต้องรอสักครู่นะครับต้องรอสักครู่ เดี๋ยวครับ ไปดูกันว่า โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหแต่ละคันครับ โอ้โหเสียงดังสนั่นเลยนะครับ โอ้ โอ้โห ดูครับคิวที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ คิวที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โอ้โห โอ้โหลงไปแล้วครับ โอ้โหคิวที่สี่สิบสองครับโอ้โห มาแล้วคิวที่แปดสิบเอ็ดก็มาแล้วนะครับคิวที่แปดสิบเอ็ด โอ้โห คิวที่แปดสิบเอ็ดโอ้โห โลกเล็กครับโลกเล็ก โอ้คิวที่สี่สิบสองก็ไปแล้วครับ ต่อกันด้วยแปดสิบเอ็ดครับคิวที่แปดสิบเอ็ด ดูครับคิวที่หนึ่งสามเจ็ดก็มาแล้วนะครับ เค แอล เอ็กซ์ นะครับ ไปดูกันว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งห้าสี่ก็มาแล้วครับโอ้โหหนึ่งห้าสี่โอ้โห โอ้โห ดูครับพี่เขาบอกว่าไปเส้นนี้ครับ เพราะมันจะไปได้สะดวกกว่านะครับ ดูครับพี่เกก็ไปแล้วครับโอ้ผ่านมาได้แบบฉลุยครับ โอ้โห หนึ่งห้าสี่ครับโอ้ปั่นแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวครับโอ้ต่อคิวกันยาวมาเลยครับ โอ้โห โอ้ ฝั่งโน้นโซ่หลุดนะครับโซ่หลุด เดี๋ยวครับฝั่งนี้ก็ต่อคิวยาวนะครับ คิวที่หนึ่งร้อยเก้ากับคิวที่สี่สิบสองก็มาแล้วนะครับ โอ้โหเครื่องดับครับโอ้โซ่หลุดนะครับโซ่หลุด โอ้โห เนี่ยก็เป็นปัญหาครับโอ้โห อาจจะต้องใช้เวลานะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่า ไปคนเดียวโหเอาเรื่องนะครับ แต่นี่มีคนช่วยครับ ร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบ เค แอล เอ ร้อยสี่สิบ ฝั่งน้องคิวสี่สิบสองก็ยังรออยู่นะครับ คิวที่เจ็ดสิบเก้าครับ โอ้โห มันลื่นครับ โอ้น้ำเกือบจะเข้าแล้วนะครับแต่ก็ไม่เข้าครับ เค แอล เอ็กซ์ ร้อยสี่สิบครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งหลักอยู่นะคิวที่แปดสิบเก้าก็มาแล้วครับ โอ้ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว ฝั่งน้องก็ยังติดยาวอยู่นะครับ ดูครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ดู ดู คิวที่เจ็ดสิบเก้าครับกับแปดสิบเก้านะครับ คิวที่แปดสิบเก้าเขาไปก่อนแล้วนะครับ คิวที่เจ็ดสิบเก้าก็เขาเลือก ฝั่งนู้นครับโอ้โห ดูครับ โอ้โห ดูครับ แต่หมดแรงก็ทีนี้ครับดูครับโอ้โห ปั่นครับปั่นโอ้โห ปั่นครับ โอ้โห สุดๆครับ เอาแล้ว คิวที่หกสิบเจ็ดครับคิวที่หกสิบเจ็ด เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ปั่นแล้วครับ โอ้โห ทำได้สวยครับทำได้สวยทีเดียวเลยโอ้โห เอาละครับ โอ้ผ่านได้ไปฉลุยครับสบายครับ มาแล้วครับพ่อหลวงมาแล้ว โอ้ ไปแล้วครับ คิวที่หนึ่งห้าสามครับ เค แอล เอ็กซ์ ครับตะกง เค แอล เอ็กซ์ พ่อหลวงก็มาแล้วนะครับ คิวที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ เจ๊ฝาเบอร์ที่ไหนแล้ว ดูครับ เอาไปซื้อบัตรดารากันล่ะ โอ้โห หน้าตาเคดีครับ โอ้โห จะมาแล้วนะครับมาแล้วโอ้โห ดูครับตอนนี้พ่อหลวงของเราก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับแอบยุปูนะบโลก็เดลักเกลือกุงไงเงี้ยนะเราเฮ้ยตอนนั้นกะลีจีชงไงเงี้ยนะเราให้เราเกิดตังดูครับโอ้พ่อหลวงโชว์แล้วพ่อหลวงโชว์แล้วโอ้โห ต้องค่อยๆไปครับ <laughs> น่าจะหมดแรงแล้วครับเออน่าดูยั่วดูยั่วเลยจังเลยปะนะ โอ้โห โอ้เวฟหนึ่งสองห้าครับเวฟหนึ่งสองห้าคิวที่สองร้อยสิบเอ็ดครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห มาแล้วครับคิวที่แปดสิบสามครับ คิวที่แปดสิบสาม <laughs> โอ้น่าจะหมดแรงแล้วครับ สตาร์ทเครื่องแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห อ่าพักเหนื่อยก่อนครับพักเหนื่อยก่อน คิวที่สองร้อยสามสิบสี่ครับ เอาละ แกจะตั้งหลักก็จะไปแล้วครับโอ้โห โอ้ไปแบบนิ่มๆครับโอ้โห ไปแบบสบายครับ มาแล้วคิวที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับกับเจ็ดสิบเอ็ดครับ เราต่อกันด้วยคิวหกสิบแปดนะครับ มาแล้วครับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับ โอ้โห เอาบอยไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งขวา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดู ดูดูครับ มันติดที่ ท้องเครื่องนะครับ กิโลที่เจ็ดสิบเอ็ดก็มาแล้วครับโอ้โห ว้าวไปแล้วครับโอ้โห พี่แกทักษะดีครับ กิโลที่หนึ่งเก้าสองก็จัดขึ้นมาแล้วนะครับ อ๋อครับโอ้โห รถใหญ่ครับรถใหญ่โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหว รถน้ำหนักมันมันเยอะครับ มา ก็จะไปแล้วครับ โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหว ดูครับ ตอนที่ นะครับโอ้โห กิโลที่หกสิบแปดครับโอ้โห ทักษะจริงๆครับแล้วกิโลที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับโอ้โห ล้มไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ฝั่งโน้นก็ติดอยู่ประมาณ นะครับโอ้โหปั่นแล้วครับ ปั่นแล้ว โอ้โห ต้องช่วยครับต้องช่วย ไม่งั้นโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ โอเคไปแล้วครับ กิโลที่หกสิบแปดโอ้ยังติดอยู่นะยังติดอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ยังติดอยู่ โอ้โห สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับคิวที่สองร้อยยี่สิบเอ็ด เอ แอล เอ็กซ์ นะครับ อยู่ข้างคลองนะครับโอ้โหไปแล้วครับโอ้โหทักษะแกดีครับ ไปแล้วผ่านแบบฉลุยครับ มาแล้วนะครับคิวที่หนึ่งสี่สี่นะครับ กำลังเลือกลายอยู่นะครับว่าจะไป ทางไหนดีนะครับ ว้าว รถใหญ่ครับรถใหญ่ ตระกูล Honda นะครับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับ ต่อกันด้วยตระกูล เค แอล เอ็กซ์ ครับ ดูครับ มาแล้วนะ พี่แกกำลังเลือกลายอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหไปได้โอ้โห จะจะผ่านไม่ฉลุยนะครับ ว้าว คิวที่หนึ่งสี่สี่นะครับคิวที่หนึ่งสี่สี่ คิวที่หนึ่งหกแปดนะครับคิวที่หนึ่งหกแปด เขาดูแล้วครับเขาเลือกลายว่าจะไปเส้นไหนนะครับ ว้าว โอ้โหพี่เขาไปแบบนิ่มๆครับโอ้โหทักษะพี่แกดีจริงๆนะครับโอ้โห ลำดับที่ห้าสิบสี่ครับ โอ้โห ตองสองก็ไปแล้วครับตองสองสองสามเก้าครับสองสามเก้า ต่อด้วยสามสิบเก้าครับ สองร้อยยี่สิบสามไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห